สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่นานะครับ อยู่ที่ อำเภอสุวรรณนะครับ ที่ตรงนี้อยู่ในเขต เทศบาลของอำเภอสุวรรณนะครับ วันนี้แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นหน่อย ตรงนี้เข้ามาที่เรือนชมพูนะครับ ห่างจากถนนทางหลวงนี่แค่ ประมาณ 300 เมตรนะครับ ถึงไหม ประมาณ 200-300
ประมาณ ครับ
นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ เรือนชมพู ที่ตรงนี้หน้ากว้างนี่ ผมกะไว้ก็ประมาณ 70 เมตรนะครับ 9 ไร่ 3 งาน 9 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูพื้นที่กันเลยครับ เป็นที่นา ติดถนนสาธารณะนะครับ ตรงนี้เป็นที่นาที่ ติด เป็นที่นาที่ขึ้นในเขตเทศบาลอำเภอสุวรรณภูมินะครับ เข้ามาดูกัน นี่ครับ ที่ตรงนี้นี่ผมมีเอกสารโฉนดให้ดูนะฮะ นี่ครับ ที่ตรงนี้มีการรังวัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ หลักหมุดหน้ากว้างติดทางสาธารณประโยชน์นะฮะ ที่รังวัดเสร็จหมดแล้วนะครับ จะมีสระน้ำ นี่ครับ จะมีสระน้ำให้ สระน้ำตรงนี้คือน้ำจะไม่หมดนะครับ มันเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากดินเรื่อยๆนะฮะ น้ำไม่มีวันแห้งนะครับ น้ำจะไม่แห้ง แล้วก็ นี่ครับหน้ากว้างจะถึง ตรงนั้นก็เป็นทางอีกทางหนึ่งนะ
ถนน
เป็นถนนได้ เป็นถนนเป็นทางมาลงมา ไปสุดตรงนู้นนะฮะ9 ไร่ มันจะเป็น เขาเรียกว่านี่ครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนี่ยฮะ หน้ากว้างก็จะประมาณนี้ ถึงก็จะติด ตรงที่โรงงานทำขนมปังนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะสุดที่พอดี นี่เราขึ้นไปนี่ก็เป็นทางหลวง นะครับรถวิ่งอยู่นะฮะ เป็นทางหลวงหมายเลข202ของสุวรรณภูมิถ้าเลี้ยวเข้ามานี่ ตรงเรือนชมพูนี่จะเห็นเลยฮะนี่มุมนี้จะเห็นเรือนชมพู นะฮะ อยู่มุมขวา เรือนชมพูไหมเป็นรีสอร์ท เรือนชมพูนะครับนะฮะ ราคาขายอยู่ที่ 3,500,000 บาทนะฮะ ที่ตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลถ้าใคร สนใจผมก็อยากให้มาดูนะฮะ ครับ ก็ อยากให้มาดูเองแล้วก็ ว่า มันจะอนาคตมันจะเป็นยังไงมายังไงนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา 091 015 1179 ครับฝากกดติดตามช่อง ซื้อขายบาสพาลุยด้วยนะครับครับสวัสดีครับ